เทศบาลตำบลบางเมืองเนี่ยจะประสานกับหมู่8นะหมู่บ้านสุนทรสารทูลโดยสทวันเพ็ญสุขสมบุญผู้ใหญ่สุชาติสุขสมบุญเนี่ยเขาจะผลิตไม้กวาด รักโลกโดยทำจากขวดพลาสติกนะฮะเอามาทำ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้กับชาวบ้านในชุมชนนะฮะนอกจากไอ้ไม้กวาดแล้วเนี่ยก็ยังมีการทำ ดอกไม้จันทร์นะฮะเพื่อให้ชาวชุมชนในพื้นที่หมู่8ทั้งหมดเนี่ยที่ไม่มีงานทำไม่มีรายได้เนี่ย มาฝึกแล้วก็ทำขายตามวัดตามอะไรเนี่ยที่เรามีงานศพนะส่วนไม้กวาดเนี่ยทั้งธนาคารกสิกร และก็พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมาดูงานและเอาไปทำขายนะซึ่งเราเป็นเนี่ยแหล่งผลิตแหล่งแห่งแรกของประเทศไทยนะซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ชาวบ้านชื่นชอบและก็เทศบาลเราก็ได้ประกาศเชิญชวนว่าใครมีขวดพลาสติกต้องการจะทำไม้กวาดก็มาดูงานที่หมู่บ้านสุนทรสารทูลได้นะแล้วเราก็จะสนับสนุนซื้อไปใช้ในเทศบาลของเราเพื่อให้ พนักงานเราเนี่ยใช้กวาดถนนใช้อะไรต่ออะไรทั้งหลายครับผม ได้อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทางเทศบาลสนับสนุนเพราะขวดเนี่ยเราจะทิ้งไปเปล่าๆมันหรือไปขายกันไม่ได้ราคา เมื่อเอามาประกอบทำเป็นไม้กวาดเนี่ยมันจะสร้างรายได้เสริมให้กับแม่บ้านหรือพ่อบ้านที่อยู่ว่างเนื่องจากช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดไม่มีรายได้อะไรเลย ทางหมู่8เนี่ยท่านสทวันเพ็ญเนี่ยท่านก็สนับสนุนใครมา มีขวดมีอะไรเนี่ยมาที่ท่านแล้วท่านจะสอนแล้วฝึกไปให้ แล้วก็ขายมาส่งคืนท่าน ท่านจะไปขายต่อ
เริ่มเกิดมาจากเทศบาลตำบลบางเมืองเนี่ยจะรณรงค์นะคะว่าการลดขยะในชุมชน นะคะฉะนั้นก็มีสิ่งหนึ่งที่เป็นขยะก็คือขวดพลาสติกที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะไม่สามารถที่จะขายได้อย่างที่ท่านนายกบอกนะคะให้ทำนวัตกรรมประกวดระดับเทศบาลนะคะก็นำนวัตกรรมตรงนี้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาและไปประกวดที่เมืองทองธานี แล้วก็ได้รับโล่นะคะจากเมืองทองธานีมาปี 2562 ตอนรุ่นนั้นจะเป็นรุ่นนะกลุ่มผู้สูงอายุหรือกลุ่มเปราะบางนะคะที่กลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มที่ไม่มีรายได้นะคะก็คือเราก็สามารถนำนวัตกรรมตรงนี้ มาส่งเสริมอาชีพแล้วก็สร้างเป็นนวัตกรรมขึ้นมาตรงนี้จะเป็นโล่ที่ได้รับปี 2562 จากเมืองทองธานีซึ่งเราเป็นนวัตกรรมนะคะเป็นชื่อของเทศบาลตำบลบางเมืองตรงนี้เราไปเผยแพร่ที่ เมืองทองธานีฉะนั้นหลายๆที่นะคะหลายๆจังหวัดได้มาพบเห็นก็สนใจตรงนี้กลับมาเราก็ประดิษฐ์คิดค้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้รับประสานงานจากหน่วยงานต่างๆ นะคะหน่วยงานต่างๆเนี่ยให้เราไปสอน ให้เราไปสอนเป็นอาชีพเสริมให้กับแต่ละพื้นที่ฉะนั้นก็เกิดมาจนทุกวันนี้ ส่วนหนึ่งในเขตเทศบาลตำบลบางเมืองตรงนี้ ก็สามารถไปสอนที่เทศบาลนะคะ ทางท่านนายกท่านก็ทำโครงการ เอานวัตกรรมตรงนี้ไปสอนให้กับ ผู้สูงอายุนะคะ ผู้ที่อยากได้อาชีพเสริม ในครัวเรือนค่ะ แล้วก็บางคนก็นำไปทำเอาขยะในบ้านของตัวเอง ไปสร้างเป็นนวัตกรรมไม้กวาดใช้เอง สมสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งมีโครงการวันคนพิการนะคะ เราก็ทำเอานวัตกรรมตรงนี้ นะคะ ไป เป็นอาชีพที่สอนกับผู้พิการที่อยากมีรายได้เสริม ตรงนี้ค่ะ ก็ได้รับโล่ตรงนี้มาเช่นเดียวกันที่เรานำความรู้ของเรานะคะ ไปเผยแพร่ให้กับผู้พิการหรือผู้ที่สนใจอยากเรียนรู้ ก็ต้องขอบคุณเทศบาลตำบลบางเมืองเช่นเดียวกันนะคะ ที่นำนวัตกรรมนะคะของ ไม้กวาดรักโลกจากขวดพลาสติกบ้านสุนทรสารทูลดอกไม้จันทร์ตรงนี้ ลงหนังสือนะคะ แล้วก็เผยแพร่ให้ฉะนั้นก็ได้รับการประสานโทรศัพท์ติดต่อมาค่ะสั่งซื้อแล้วก็ไปส่งมาที่เทศบาลบางคนก็มาซื้อที่นี่เลยค่ะ ก็เชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนท่านใดสนใจนะคะ นอกจากท่านจะมาเรียนรู้แล้วนะคะ ท่านก็มาอุดหนุนนวัตกรรมไม้กวาดรักโลกจากขวดพลาสติกบ้านสุนทรสารทูลได้นะคะ จะเป็นนวัตกรรมอันนึงนะคะที่บอกได้เลยว่าคงทนมากนะคะ เพราะว่า มันจะหลุดยาก เพราะเราจะทำแบบแน่นหนามากเลยค่ะ